สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวัน ศุกร์เนาะค่ะ วันศุกร์วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ตอนนี้ก็เวลา สิบหกนาฬิกาเก้านาทีเด้อค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็มาติดตามแนวทางของแอดบิวพารวยค่ะ ค่ะ งวดวันที่หนึ่งพฤศมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ งวดที่แล้วค่ะ สายด่วนเพิ่นให้มา สองศูนย์ เจ็ดศูนย์ แล้วก็ เจ็ดสาม อีกตัวหนึ่งแอดก็จำบ่ได้เนาะค่ะ ว่าเพิ่นให้มาตัวใดค่ะ อีกตัวหนึ่งค่ะ งวดที่แล้วโอ้ย คันเลขหนึ่งบ่ขัดนี่ถือว่าเข้าเลยเด้อค่ะ เลขสายด่วนค่ะ ชุดสามตัวบนเพิ่นให้มาค่ะ แอดบิวให้มาเจ็ดหกสอง เจ็ดเก้าสอง เจ็ดห้าสอง เก้าศูนย์สี่ค่ะ แล้วก็เก้าศูนย์ห้า เน้นมาให้สามชุดค่ะ ก็สิมีเจ็ดหกสอง เจ็ดเก้าสอง เก้าศูนย์ห้า ค่ะ ชุดสองตัวบนค่ะ สองตัวบนก็สิมีหกสอง เก้าสอง ห้าสอง ศูนย์ห้า กะเน้นมาให้สองชุดก็สิมี หกสอง กับศูนย์ห้าค่ะ แล้วก็สองตัวล่างหกห้า หกเจ็ด หกเก้า ก็สิเน้นมาให้เด้อค่ะ ชุดเดียวเม็ดเดียวกะหกห้าเม็ดเดียวเด้อค่ะ เลขล่างค่ะ อืม ชุดสามตัวบนแอดบิวเพิ่นให้มาก็สิมีเจ็ดหกสอง เจ็ดเก้าสอง เจ็ดห้าสอง เก้าศูนย์สี่ เก้าศูนย์ห้า เน้นมาให้สามชุด เจ็ดหกสอง เจ็ดเก้าสอง เก้าศูนย์ห้า เน้นมาให้สามชุด สองตัวบนหกสอง เก้าสอง ห้าสอง ศูนย์ห้า ก็สิเน้นมาให้สองชุดก็สิมีหกสองกับศูนย์ห้า สองตัวล่าง หกห้า หกเจ็ด หกเก้า เม็ดเดียวหกเก้า เอ้ย หกห้าค่ะ เม็ดเดียวหกห้าเด้อค่ะ นี่ก็คือแนวทางของแอดบิว เดี๋ยวแอดสิเอาแนวทางลงไว้ให้เนาะค่ะ ว่ามีตัวใดเนี่ยค่ะ ก็บ่ได้อัดคลิปเสียงเด้อค่ะ เพราะว่าโทรศัพท์แฟนพังค่ะ ก็เลยมีเครื่องเดียวก็เลยต้องได้ใช้ ใช้เครื่องนี้ทั้งอัดเด้อค่ะ ทั้งอัดทั้งโทรก็เลยบ่ได้โทรเด้อค่ะ เสียงแอดบิวก็อัดเป็นคลิปเสียงที่ว่าแอดเอาลงช่องเด้อค่ะ แนวทางของเพิ่นก็สิมี เมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้าก็สิมีเจ็ดหกสอง เจ็ดเก้าสอง แล้วก็เจ็ดห้าสอง เก้าศูนย์สี่ เก้าศูนย์ห้า เน้นมาให้สามชุด เน้นมาให้สามชุด เจ็ดหกสอง เจ็ดเก้าสอง เก้าศูนย์ห้า สองตัวบนก็สิมีหกสอง เก้าสอง ห้าสอง ศูนย์ห้า เน้นมาให้สองชุด หกสอง กับศูนย์ห้า สองตัวล่าง หกห้า หกเจ็ด หกเก้า เม็ดเดียว หกห้า เดี๋ยวแอดเอาในทางให้เบิ่งเด้อค่ะ นี่ก็คือแนวทางของแอดบิว แคปหน้าจอไว้เบิ่งเลยเด้อค่ะ มักตัวใดชอบตัวใดก็เลือกเอาเลยเด้อค่ะ คันว่าบ่มักตามที่เพิ่นเน้นมาให้ก็คือ จับเอาเลยค่ะ ซื้อเอาเลยเด้อค่ะ จับชอบตัวใดมักตัวใดก็เอาตัวนั้นเลยเด้อค่ะ นี่ก็คือแนวทางของแอดบิวพารวยงวดวันที่หนึ่งเดือนหกหรือเดือนมิถุนายนหกห้า ชุดสามตัวบน เจ็ดหกสอง เจ็ดเก้าสอง เจ็ดห้าสอง เก้าศูนย์สี่ เก้าศูนย์ห้า เน้นมาให้เจ็ดหกสอง เจ็ดเก้าสอง แล้วก็เก้าศูนย์ห้า สองตัวบนหกสอง เก้าสอง ห้าสอง ศูนย์ห้า เน้นหกสองกับศูนย์ห้า สองตัวล่างหกห้า หกเจ็ด หกเก้า เน้นมาให้เม็ดเดียวหกห้าค่ะ แคปหน้าจอไปเบิ่งเลยเด้อค่ะ นี่ก็คือแนวทางของแอดบิวงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้าค่ะ กะ สะท้อนแสงแหน่เด้อค่ะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้เบิ่งเลยเด้อค่ะ เสียงก็อาจสิเบาแหน่ก็ขอโทษขออภัยค่ะ ขอฝากแนวทางของแอดบิวนำแหน่เด้อค่ะ แล้วก็รอเลขสายด่วนเพิ่นแหน่เด้อค่ะ เลขสายด่วนก็ พู้นล่ะค่ะ ช่วงประมาณวันที่สามสิบเด้อค่ะ เลขสายด่วนค่ะ สายด่วนสิมาวันที่สามสิบค่ะ งวดที่แล้วก็เกือบเข้าสามตัวตรงเลยเด้อค่ะ เพิ่นให้มาศูนย์สอง สองศูนย์เข้าหนึ่งศูนย์หนึ่งสองค่ะ งวดนี้ก็สิมาวันที่สามสิบเด้อค่ะ เลขสายด่วน นี่ก็คือแนวทางของแอดบิวค่ะ ชุดเต็มกะที่ว่ายังบ่ได้ตัดก็สิมีอยู่ในคลิปเด้อค่ะ เดี๋ยวแอดเอาลงคลิปไว้ให้เด้อค่ะ ช่วงหัวหัวคลิปค่ะ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้นำแหน่เด้อค่ะ สิได้บ่พลาดคลิปหรือว่าแนวทางที่แอดนำมาเสนอนำเอาลงช่องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ กด Subscribe ให้นำแหน่เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ซุผู้ซุคนค่ะ นี่ก็คือแนวทางของแอดบิวแคปหน้าจอไปเบิ่งเลยเด้อค่ะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ที่งวดที่แล้วก็ตายเรียบทุกอาจารย์เลยค่ะ <laughs> อาจสิเข้าเลขวิ่งแหน่เด้อค่ะก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ งวดนี้อาจสิเข้าก็ได้เด้อค่ะก็บ่แน่ค่ะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ